สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้ปลาออกมากลางต้งกลางนาครับปลาควายออกมาเลี้ยงตัว เป็นบรรยากาศยามแลงครับ วันนี้มันกินหญ้าบ่ค่อยอิ่มครับ เดี๋ยวจะมาเก็บ เพียงที่ ตารางครับ ให้มันกิน นกเขานี่ขันซ่าขันซ่าครับ มันได้กินข้าว ปูน ลงกินปุ่น โอ้หัน นักขนาดครับ ถึงนกเขาถึงนกเอี้ยง พอฝนหยุดตกนี่ ทุกอย่างก็แห้งครับ เริ่มแห้งละแห้งแล้งละ นกยางจะมาเลี้ยงละ เพียงขี้เก่าก็มีอยู่ครับ แต่มันไม่ค่อยกินกันละ มันไปกองไว้ที่เก่าที่มันเป็นขี้งัวครับ มันก็เลยไม่ค่อยกิน ต้องกองไว้คนละตีนะ มันถึงจะกินดีครับ ได้กินหญ้าน้อยวันนี้ คนเฒ่าไปฉีดวัคซีนครับ ก็เลยไม่มีไผพอ บนดอยบนบนแปลงอย่างมั่วครับ หลังคาไม่ทันชีดวับวับแวบ น่าจะเป็นเขตของดอยจ้างครับ นนกินเพียงละ เดี๋ยวไปเก็บเพียงก่อน คาราบาวก็กลับมา ฟื้นสภาพแล้วครับ กลับมาแข็งแรงแล้ว น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ จากการเดินการกิน ตอนนี้วิ่งได้แล้วครับ กาเพียงแห้งเอามากองไว้ให้นี่ สามสี่ วันแล้วครับยังมาหมดเลย กินเพียงไว้ก่อนครับวันนี้ อืม อืม เรียกครบ มาตันหันครับ แหมสักวางก็จะได้ปล่อยตรงๆครับ สำหรับควาย ปล่อยมันไปแง่นหญ้าคะนา ควายนี่จะแง่นดีกว่าครับดีกว่างัวแล้วก็แหมยางมันบ่ขี้ใส่ครับ กลัวอย่างกัน เบา ถอย ถอย ถอยเร็ว ถอยเร็ว <laughs> ถอย แยกย้ายกันไปซอกกินครับ เบา เหมือนแล้วครับได้ขี่มันนี่ หญ้าก็บ่ค่อยมีให้แง่นแล้วครับ เพราะว่างัวนี่ม้ามัน ถ้าบ่ได้ปล่อยงัวมาเจ้าก็จะเอามาตอนบ่ายครับตอนบ่ายตอนแลง ก่อนจะปล่อยควายออกมาก็จะปล่อยงัวมาก่อน พอเก็บงัวเข้าคอกก็ปล่อยควายออกมาทีหลังครับ แยกย้ายกันไปละ เครื่องตัดหญ้าก็ใจตัดเข้าอยู่ครับ ต้องรอแรงๆค่ำๆนะครับ ถึงจะได้เอามาตัดหญ้า อากาศถือว่าเย็นสบายครับ ไปมันเต็มหญ้าไป <laughs> ผมก็ขี่หลังมันครับ เหลือยังหลากล้อครับ ฝึกไถนานี่ปอมฝึกไปละ น่าจะผ่านอยู่ครับ ฝึกไถนา แต่บ่ได้ไถแต่ว่าครับ แค่เอาล้องพอ แล้วก็เพิ่นกลัว จะเนี่ยนาบ่ตันครับ เพิ่นก็เลยเอารถไถไถไปก่อน บ่ได้เอาควายไถจริงจังครับ ถือว่าผอมลงไปละ หญ้าเนเปียที่ปลูกใหม่นี่ ตอแรกนี่ตัดไปแล้วครับ ตอนนี้เป็น รุ่นที่สองแล้ว ที่ยังเหลืออยู่ในแปลง ข้าวของเจ้าอื่นมันก็ยังบ่เกี่ยวแต่นะ หน้าผมก็บ่เกี่ยวแต่ แต่ว่า มันก็เหลืองเต็มตรงนะครับ ถ้าปล่อยไว้ให้น้อยมันก็จะปูดคองวง ปูดเป็นเข็ดเป็นเข็ดไปเลย เสียดายครับ มันเสียกว่าเราใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลย มันรุดไปถึงงวงเลยครับ อันนี้ปล่อยมันตกไปเป็ดไก่เขาก็ลงมากินอยู่ ห่านก็ลงมากินครับ เผลอๆมันก็จะงอกช่วงที่เราปล่อยงัวปล่อยควายลง งัวควายก็จะได้เล็มอยู่ อากาศเย็นนี่มันอารมณ์ดีครับ บางวันก็ลึกในกำเนี่ย มาเดียวบ่ได้ขึ้นดอยครับ เพราะว่ากลัวมันไปลงเข้า <laughs> กลัวโดนโดดลงป่าเข้าครับ อย่างยางอากาศร้อนเลย ให้ดู ไอ้ นิลมังกรครับ เพราะว่ามันร้อน เวลาขึ้นไปกับหมู่แล้วมันจะจั่งเซาครับ เมื่อวันมันร้อน เมื่อเจ้าครับ เมื่อแลงนี่เย็นครับ เย็นสบายเลยแหละ ค่ำๆมาหน่อยก็หนาวแล้วครับ แต่เมื่อวันนี่ร้อนสุดๆครับ นกยางก็มาคอยเลี้ยง เดี๋ยวต้อง <laughs> จะต้องฝากควายไว้กับนกยางครับ มากันสองตัวอยู่ ปกติมันจะมากันสี่ตัว สี่ตัวห้าตัว เบา ตอนนี้นี่แดดนี่ หมอกอุ่นๆครับ แดดมาฮ้อนละ เหมาะสำหรับการมารับวิตามินครับ <laughs> ปล่อยควายมารับวิตามินดี ว่าควายนี่ขนมันห่างครับ มันบ่เหมือนงัว งัวนี่ขนมันจะถี่ ตอนในเงานี่ตัวเล็กเล่นก่อน <laughs> ไป ไปหาหมูมันเนาะ แมงก็บ่ค่อยมีนักแล้วครับ หมูหินหมูเหลือบ หมูคุ้น บ่ค่อยมาละ ไปลงไปหยังก่อโอ้ อันนี้เดี๋ยวจะปล่อยปิกค่ำๆหน่อยครับ แมงงนน่าจะตอมเลย เบา เนี่ยแมงกะลายังไม่ได้ตัดนะครับแปลงนี้ แมงงนตอมครับ ชอบเกาะแข้งเกาะขามัน เจ็บครับ แมงงนครบนี่ เออนักเหมือนกันนี่ เดี๋ยวต้องขออนุญาตตบแมงงนก่อนครับ แมงงนนักเกินครับ ในป่าก็นักนะ มันอยู่ใกล้คอกหมูด้วยครับ เป็นตัวเพาะแมงงน แล้วก็ขี้ควายนี่ก็เป็นตัวเพาะแมงงนชั้นดีเหมือนกัน เพราะว่า ขี้ควายมันจะมีน้ำนักครับ น้ำในตัวขี้ควายมันนัก แมงงนก็ไปไข่ฝากไว้ครับ กว่าขี้ควายมันจะแห้งนี่ก็แมงงนเป็นตัวพอดี นี่เป็นนอแรกครับ เป็นตัวแรก นี่จริงๆมันยาวขนาดครับ เข้าไปเดินลัดพอนี่ ถึงหัวเข่าละ มันจะมีบางจุดครับที่มันเป็นโม่งเป็นโม่งอยู่ ควายน้อยงัวน้อยมันลัดลงครับ แล้วก็บางทีก็นกอย่างลง ซอกกิน หย่ำหญ้า ตัวนี้เป็นหญ้าขนครับ เอามาเสริม หญ้าเนเปียก็ดอกกันหมดแล้วครับ ตัดใดที่บ่ได้ตัด หันมาเดียวเขาแปลง รถช็อปหญ้าครับ รถช็อปหญ้าแพงโกลา แปลงคล้ายๆกับ หัวเกี่ยวของรถเกี่ยวครับ แล้วก็เอามาติดกับรถอีแตน ใช้ปั๊มปั่นหน้าครับ ปั๊มไฮดรอลิกปั่น ใช้เครื่องรถอีแตนปั่น ปั๊มหำกำ อันนี้ก็น่าสนใจครับ แต่ถ้าซื้อนี่คงจะ ใช้เวลาเมินครับ กว่าจะเก็บตังค์ได้ เป็นแสนๆครับ แต่ถ้า ยากคนเดียวนี่น่าจะเวิร์กกว่า เดี๋ยวต้องดูวิธีก่อนครับ ถ้าสมมุติปลูกหนักๆก็น่าจะต้องได้ใช้เครื่องจักรเข้าช่วยครับ เพราะว่าลำพังเราตัดแล้วฮะเราเก็บนี่มันใช้เวลาเมินครับ ถ้ามีเครื่องจักรเข้าช่วยมันจะย่นเวลาลงได้นัก คิดเผื่ออนาคตครับ แหมรุ่นหนึ่งที่เป็นเฉพาะหัวตัดที่เอามาติดกับรถไถเดินต้อยรถไถกันน้อยนี่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่เราต้องเก็บครับ เราต้องเสียเวลาเก็บ แต่ราคาก็จะถูกลงมาแหม หันหลายเจ้าครับใน TikTok นี่ มีหลายเจ้าอยู่ที่เนี่ยขายเฉพาะหัวตัด แต่สำหรับที่ใจรถไถน้อยดูแล้วมันยากเท่าใดครับ หลักการมันก็คล้ายๆกับรถเกี่ยวเลย ใจสายพานไปเกี่ยวกับเครื่องยนต์รถไถ แล้วก็อ้อมไปทางหลังครับ ไปเกาะกับหลัง แล้วก็เป็นเพลายาวเดินข้าม ถ้าอธิบายก็คง <laughs> จะงงเนาะ มันต้องหันภาพครับ แต่ผมนี่จำได้อยู่ พอหลายรอบครับ เพราะว่ามันก็น่าสนใจอยู่ มันจะเป็นคล้ายๆลูกดาวรถเกี่ยว แล้วก็ปั่นอยู่หน้ารถไถน้อยเหมือนกันครับ เวลารถไถเดินไป เอาเอาเอาจนกัน รถไถเดินหน้าไปลูกดาวมันก็จะหมุน เพราะว่ามันใจสายพานเกี่ยวกับเครื่องยนต์รถไถพอดี มันก็หมุนหมุนหมุนไป แล้วก็มันจะมีใบมีด เป็นรางใบมีด ตัดคล้ายๆกับรถเกี่ยวเลย แบบเดียวกัน น่าจะใจใบมีดรถเกี่ยวนั่นแหละครับ แต่หันมันแปลงขายกับหลักหมื่นเหมือนกันนะ แปลงอยู่ครับ แต่ถ้าเราทำคนเดียวนี่น่าจะบ่ถึงนะ น่าจะอยู่ที่หมื่นต้นๆครับ หมื่นสองหมื่นนี่แหละ เต็มที่ครับ มันก็บ่ได้ยากครับ แต่มันบ่มีเวลาครับ <laughs> มันบ่มีเวลานี่แหละ ถ้าสมาชิกมันเพิ่มขึ้นมาติ๊กๆก็ต้องจำเป็นครับ เพราะว่าคนเฒ่าก็เฒ่าไปติ๊กๆครับ ต้องเตรียมเผื่อไว้ เผื่อลูกเผื่อหลานใหญ่ครับ จะได้บ่ต้องมาเนี่ยแบบเฮาแหม จะได้มีเครื่องจักรทุ่นแรงไปเลย มันจัดการง่ายกว่า เหมือนที่ฟาร์มใหญ่ๆเปิ้นเนี้ยกันครับ เพราะว่ารุ่นป่อเปิ้นเนี้ยไว้ในระดับหนึ่งละ รุ่นลูกก็มาสานต่อครับ มาสืบต่อ มันทำให้ธุรกิจมันขยายตัวได้เร็วครับ เหมือนกับมันปูฐานรากมาดีละ แล้วก็รุ่นต่อไปก็ทำต่อยอดได้เลย เหมือนหลายๆฟาร์มครับ ฟาร์มใหญ่ๆที่เป็นมีแนวคิดที่เป็นธุรกิจครอบครัวครับ ลงละเดี๋ยวนี้ก็มีคนรวยๆครับ หันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนักอยู่ แล้วก็เลี้ยงกำก็เป็นร้อยๆตัวครับ แต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเลี้ยงขุน เลี้ยงแบบสวยงามนี่จะมีส่วนน้อยครับสมัยก่อนผมเริ่มเลี้ยงนี่ คนเขาจะเห่อเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยกัน เพราะว่าสมัยก่อนมันยังประกวดได้อยู่ เห่อกันขนาดครับ ช่วงแรกๆมัน เมื่อสี่ห้าปีก่อน สุดๆครับ งัวเลือดร้อย แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนตลาดมันเปิดกว้างขึ้นครับ มันแยกไปตังควาย แยกไปตังงัว แล้วก็มีแยกสายพันธุ์นำ เพราะโควิดครับ เข้ามานี่ โควิดเป็นเหตุเลย สังเกตได้ แต่เรื่องงัวเนื้อควายเนื้อก็ยังไปได้เรื่อยๆครับ น่าจะไปได้ตลอด เพราะว่ามันมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับ ก็ยังมีจนถึงปัจจุบัน ตอนเลี้ยงก็ศึกษาข้อมูลนักๆครับ เนี่ยจะได้ถึงจะได้กำไรนัก ถ้าเราเนี่ยนักแล้ว เราลงทุนนักตัวนี่ กำไรเราจะได้น้อยลงครับ เราจะทอดใจที่หลังนะ ยิ่งถ้ามาเจอโรค เจออย่างเข้าไปครับ หนักเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ บ่ว่าจะเจอปัญหาอย่าง เดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้ครับ ขอมีสติครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ